สวัสดีครับมาที่เมกะสโตร์ของสนามที่ดากอนโซล่าปาร์คครับของสโมสรราชบุรี FC ครับผมมีสินค้าตัวไหนน่าสนใจบ้างครับไปชมกันเลยครับผม
และนี่ก็เป็นเสื้อเหย้าของสโมสรราชบุรี FC ปีนี้ครับมาในแบรนด์ Ego detail เนื้อผ้าครับเป็นลายต่างๆครับซึ่งบ่งบอกในเอกลักษณ์แต่ละอำเภอในจังหวัดของราชบุรีครับก็ถือว่า มี detail ที่น่าสนใจมากๆเลยครับแล้วก็สีสันสดใสเลยครับมาในสีส้มชุดเหย้าครับผม ตัวนี้ชุดเยือนนะครับก็เป็นไฮไลท์นะครับสีเขียวนะครับเขียวขาวสไตล์ที่ทำให้นึกถึงกลาสโกว์เซลติกตัวนี้นี่ถือว่าฮอตมากๆสำหรับปีนี้ครับชุดเยือนครับสีเขียวขาว นี่ก็เป็นชุดเยือนชุดที่3นะครับเป็นชุด third นะครับก็มาในสีกรมสไตล์เรียบๆครับสไตล์คลาสสิกหน่อยครับก็ดูเรียบๆดูดีไปอีกแบบหนึ่งครับผมก็ สำหรับคนที่ชอบแนวเรียบๆก็ตัวนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็น match issue นะครับเสื้อที่เตรียมมาให้นักบอลใส่ครับแต่ก็ไม่ได้เอาไปใส่นะครับแต่ก็เป็นเอาเหลือจากนักบอลก็เอามาขายครับนี่ก็เป็นเสื้อประตูครับสีเขียวครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็ถือว่าสวยครับเหมือนจะเรียบๆแต่ก็มีการลง detail ต่างๆไว้ถือว่าสวยเลยครับ นี่ครับก็เสื้อประตูเหมือนกันครับสีดำครับเนื้อผ้านี่มันๆเลยครับใส่ออกกำลังกายได้อย่างสบายครับแล้วก็มีสีม่วงครับ สวยเหมือนกันครับผมสีนี้ใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อซ้อมนะครับก็มีสีขาวดำนะครับแล้วก็มีสีเหลือง สีกรมปนกันครับออกแบบมาสวยเลยครับสีนี้แล้วก็สีนี้ก็สวยครับสีครีมปนกับสีเลือดหมูครับผมแล้วก็มีเสื้อยืดนะครับสำหรับนักบอลที่เวลาใส่ไปเป็นทีมเยือนครับมีเสื้อปกเสื้อโปโลเลยครับก็สวยเลยครับมีหลากหลายสีให้เลือกกันแล้วก็เป็นคอลเลกชันใหม่ของ Ego นะครับสำหรับสีเสื้อหลายๆสีแบบนี้ครับของ Ego Sport ครับผมถือว่าปีนี้ออกแบบมาได้อย่างเยอะเลยนะครับ Ego Sport อันนี้ก็เป็นเสื้อสำหรับออกไปข้างนอกครับสามารถใส่ไปทำงานข้างนอกได้เลยครับพวกทำงานราชการนะครับก็เหมาะเลยครับมีหลากหลายสีให้เลือกชมกันครับอันนี้ก็เป็นพวกคอลเลกชันของปีเก่าๆครับนำมาลดราคาครับมีพวกเสื้อยืดของเด็กเสื้ออะไรครับพวกเสื้อซ้อมครับเสื้อยืดแล้วก็ปีเก่าๆครับสามารถเข้ามารับชมกันได้ครับอันนี้ก็เป็นภายใน Shop ของราชบุรีนะครับผมขอบคุณครับ